สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแม็กคนกับทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาฉีดยาสวนทุเรียนที่คลองกัวนะครับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะฉีดอะไรบ้างนะครับ แล้วเจอโรคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการฉีดอะไรยังไงนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูนะครับวิธีผสมยานะครับ วันนี้มาฉีดสวนทุเรียนนะครับ ก็ตัวแรกที่ใส่นะครับจะเป็นตัวไฮบริดนะครับ เป็นสารปรับสภาพน้ำบวกกับจับใบนะครับ ตัวนี้นะครับใช้อยู่ สองร้อยซีซีครับ หนึ่งพัน ลิตร วันนี้ฉีดถังพันลิตรนะครับ ก็ใส่หนึ่งลิตรนะครับ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ครับ แปลงนี้นะครับมีเพลี้ยหอยนะครับ เพลี้ยหอยมีเห็นบ้างนะครับ ก็ใช้เป็นตัวซันโว นะครับ ใช้หนึ่งร้อยซีซีนะครับต่อ สองร้อยลิตรครับ แล้วก็ วันนี้ใช้ อาหารเสริมสองตัวนะครับ เป็นธาตุอาหารรวมนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แปลงนี้ทุเรียนใบสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ ใช้แค่หนึ่งลิตรนะครับ ต่อพันลิตร ตัวนี้เป็นตัวสาหร่ายนะครับ นี่ลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์มือขวา ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน ลิตรก็ใช้หนึ่งลิตรเหมือนกันนะครับ นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัว ไพริดาเบนนะครับ ยาลายแดงนะครับ ก็แปลงนี้นะครับ เริ่มมีลายแดงระบาดนะครับ ก็ ฉีดยาลายแดงนะครับ วันนี้เน้นยาลายแดงเป็นหลัก หมดเลยครับ ก็เมื่อก่อนนะครับไพริดาเบนก็จะใช้อยู่ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่ม ไม่อยู่นะครับ ก็ขยับมาเป็นสองร้อยกรัมต่อสองร้อยลิตรนะครับ หนึ่งพัน ลิตรก็ใส่ หนึ่งกิโลนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนอดอกนะครับเป็น คิวปัสออกไซด์นะครับเป็น copper นะครับ ก็ใส่ ห้าร้อยกรัมนะครับต่อ หนึ่งพัน ลิตรนะครับตัวนี้ใช้น้อยนะครับ ก็ผสมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกน้องคนนะครับ ก็ วันนี้นะครับมากันที่ สวนทุเรียนคลองกัวนะครับ ก็อยู่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับก็ แปลงนี้เป็นทุเรียนสาวนะครับ วันนี้ก็ มาฉีด ครั้งแรกของปีนะครับก็ฉีดไปเมื่อเกือบยี่สิบวันแล้วนะครับก็วันนี้ก็ มาฉีดนะครับเข้ารอบฉีดยานะครับ ครับก็มี อันนี้เป็นยาที่ใช้จริงนะครับ ที่ใช้จริงนะครับ ตามสภาพนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับก็ หลายๆท่านก็ใช้ยี่ห้ออื่นนะครับก็เลือกใช้เอานะครับ แต่ผมใช้นะครับก็ ตัวนี้นะครับ ผลที่ได้มาก็เห็นเห็นนะครับ ก็เป็นยาที่ใช้จริงในสวนนะครับ ก็ใครสนใจก็เลือกหากันดูนะครับ ครับ วันนี้นะครับก็ ฉีดสองสายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลูกน้อง หยุดไปคนหนึ่งนะครับก็ โชคดีนะครับส่วนนี้รถเข้าถึงนะครับลากสายไม่ไกล ก็ ฉีดคนละสายได้นะครับ ฉีดทุเรียนนะครับไม่ต้องรีบนะครับเอาทั่วๆไม่อย่างนั้นถ้าเราเก็บแมลงไม่หมดเนี่ย อีกไม่กี่วันก็ต้องมาซ้ำใหม่นะครับ แปลงนี้ฉีดอยู่ประมาณยี่สิบวันครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ยาที่ถูกนะครับแล้วก็ พ่นดีๆนะครับเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อยนะครับ เพราะว่า ค่าแรงฉีดนี่แพงนะครับ โดยเฉพาะสงขลานะครับ คนงานนี่หาไม่ได้เลยนะครับ คนงานนี่หายากมากนะครับคนงานฉีดยาทุเรียนนะครับ ไม่งั้นต้นทุนจะสูงมากนะครับถ้า ฉีดบ่อยๆนะครับ นะครับเดี๋ยว แม็กพาไปดูนะครับว่าแปลงนี้เจอโรคกับแมลงอะไรบ้างนะครับ ก็แปลงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีโรคอะไรนะครับ ไม่ค่อยมีโรคอะไรใบสวยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีโรคเนี่ยผมจะเลือกใช้ ตัวนอดอกตัว copper นะครับ ก็จะทำให้ใบเนี่ยใสนะครับ ไม่มีโรคนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือราคาถูกนะครับ ก็กระปุกหนึ่ง อยู่ประมาณหกร้อย หกร้อยกว่านะครับก็ฉีดได้สองถังพันลิตรนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ส่วนแมลงนะครับวันนี้ที่เน้นหนักๆคือไรแดงนะครับ ผมเริ่มเจอไรแดงนะครับ เมื่อรอบที่แล้วนะครับที่มาฉีดนะครับ อาการไรแดงก็จะเป็นขุยๆนะครับ บนหลังใบนะครับ ก็ เริ่มเจอเยอะ นะครับก็มาฉีดซะก่อน นะครับ อาการถ้าไรแดงหนักๆนะครับ จากใบที่เขียวมันนะครับก็จะเป็นด้านๆแบบนี้นะครับ ใบด้านแล้วก็มีเหมือน ฝุ่นแป้งนะครับมาเกาะอยู่ที่บนใบนะครับ ใครมีสวนนะครับเข้าไปดูสวนตัวเองนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ให้รีบฉีด นะครับ อีกแมลงหนึ่งนะครับก็เป็นเพลี้ยหอยนะครับ รอบที่แล้วฉีดไปก็ หยุดไปแล้วนะครับก็รอบนี้ก็ ซ้ำเพลี้ยหอยอีกรอบหนึ่งนะครับ อาการเพลี้ยหอยเพลี้ยหอยจะอยู่ใต้ใบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดยาเนี่ยพยายามเน้นใต้ใบหน่อย นะครับ ข้างหลังใบจะเป็นจุดเหลืองๆนะครับไม่ใช่เชื้อรานะครับบางคนเข้าไปนะครับไม่เคยเจอเพลี้ยหอย มาหาน้องแม็กนะครับบอกว่า ไม่รู้เป็นราอะไรนะครับพอเห็นรูปก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นเพลี้ยหอยนะครับพอตัวมันอยู่ใต้ใบบางทีลืมพลิกดูใต้ใบ นะครับ วันนี้ก็ หลักๆแปลงนี้ก็จะเน้นเป็นไรแดงนะครับ เพราะว่าไรแดงเนี่ยเสียดายนะครับใบเราทำมาสวยๆนะครับเขียวมันอย่างนี้นะครับ พอโดนไรแดงเข้าไปนะครับ ใบ นะครับด้านหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ดูชัดๆอ่า อ่านะครับ นี่นะครับจะเป็นขุยๆนะครับ จากใบที่เราทำมาสวยๆนะครับ มันจะเขี่ยจนด้านหมดเลยนะครับ ก็เสียดายนะครับ ก็วันนี้ก็มาสายหน่อยนึงนะครับลมเริ่มมานะครับ ครับมาต่อกันด้วยเรื่องของไรแดงนะครับ ไรแดงอาการของไรแดงนะครับใบก็จะเป็นฝุ่นๆเหมือนมีแป้งเกาะนะครับ แล้วใบก็จะสีซีดแล้วก็ด้านไปเลยนะครับ อาการ นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับจากใบนะครับ ใบที่ไม่โดนไรแดงทำลายเนี่ย สีจะเขียวสด นะครับ สีจะเขียว มันเลยนะครับ ส่วนใบที่โดนไรแดงทำลายนะครับ นะครับ ใบก็จะด้านนะครับ แล้วก็ไม่เขียวนะครับ นี่เป็นอาการของไรแดง นะครับ ครับ ใครไม่เคยเห็นตัวไรแดงนะครับ ตัวไรแดงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวกลมๆอ้วนๆนั้นจะเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยจะผอมๆนะครับ เรียวๆนะครับ ลองดูนะครับ นี่เป็นตัวของไรแดงครับ
อ่าแล้วก็ต่อด้วยอาการของ เพลี้ยหอยนะครับ เพลี้ยหอยเนี่ย ข้างบนใบนะครับข้างบนใบเนี่ย เราจะเห็นเป็นจุดๆเหลืองๆนะครับ ส่วนตัวมันจริงๆจะอยู่ข้างล่างนะครับ ครับ เป็นตัวแบนๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นตัวที่ตายไปแล้วนะครับดำๆเพราะว่า ฉีดยาไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแต่คราบนะครับ นี่เป็นอาการของเพลี้ยหอยนะครับ ที่เราเจอกันเยอะๆในสวนนะครับส่วนใหญ่เพลี้ยหอยเนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นตัวอ่อนของเพลี้ยหอย
เพราะว่าน่าจะเจอกันทุกสวน
นะครับ เราสงสัยมานานนะครับว่าเพลี้ยหอยมันระบาดได้ยังไงนะครับ ตัวอ่อนมันเนี่ยโหเยอะมากนะครับ แล้วก็เดินได้เร็วด้วยนะครับ ที่เราเห็น ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแก่นะครับ พอมันเดินไปมันอยากอยู่ตรงไหนมันก็สร้างกระดองมาหุ้มนะครับ อ พอมันหุ้มเสร็จแล้วแล้วก็พอถึงเวลามันก็ขยายพันธุ์นะครับ ตัวอ่อนนะครับเยอะ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยฉีดเพลี้ยหอยนะครับ ยังไงก็ต้องซ้ำนะครับ ถ้าให้ดีอย่าให้เกินเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าบางทีเราฉีดไปแล้วตัวแก่ตาย นะครับ ตัวที่ฟักออกมาใหม่จะได้ตายไปด้วยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก่อนจะถึงรอบฉีดยานะครับ อย่างน้อยก็สักวันสองวันนะครับ เข้าไปเช็คนะครับ ที่สวนนะครับว่า ตอนนี้สวนของเรามีโรคอะไร มีแมลงอะไรนะครับ เวลาพ่นยาจะได้จัดยาได้ถูกนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ลืมด้วย บางที ฉีดไปแล้วเอาไปเจอไรแดงทีหลังนะครับ ต้องกลับมาซ้ำอีก ซึ่งก็เปลืองทั้งค่าแรงค่ายานะครับ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ลองติดตามกันดูนะครับ ผมจะทำคลิป ที่มีประโยชน์นะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลอง กดติดตามกันดูนะครับ สวัสดีครับ